สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Shironeko Project เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับช่วงแมวขาวพาเกลือ EP สาม มาต่อจาก EP สองกันเลย มา มันจะได้ไหมสี่ดาววันนี้ อีกสักพักหนึ่งไม่นานก็จะมี limit มาใหม่
合戦準備。
ก่อนที่ limit จะมา ผมจะต้องได้คาโมมิก่อน แน่นอนว่ามันจะต้องได้ ไป โอ้โอ้โอ้สองสามแล้ว สองสี่แล้ว สองห้าแล้ว สองหกแล้ว ไม่รู้ว่าคาโมมิมันต้องเป็นผ้าคลุมสีแดงถ้าจำไม่ผิด แต่มันจะโผล่ตรงนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าลุ้นตอนโดดมา อ่ะ เราลุ้นกันดีกว่า หนึ่ง
お邪魔します。
สอง
アッパー
สาม
研究室ありますか？
สี่
今後ともごひいきに。
ห้า
縄張りは荒らすなよ。
หนึ่ง หกหายแล้ว
私に恋してはダメですよ。
โอ้ มาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่เจ็ด ไข่ปะเนี่ย
仲間になってもいいかな。
ไม่เป็นไรสี่ดาวเหมือนกัน แปด
リーダーは俺だ。
เก้า อีกสองตัว
精一杯やります。
สิบ อีกตัว
しばらく厄介になるよ。
น่ะ ได้หนึ่งดาวเอ้ยได้สี่ดาวตัวหนึ่งเว้ย
力を貸しましょう。
แน่นอน ทำตามสเต็ปเดิม
合戦準備。
ได้ตัวใหม่ปุ๊บก็ต้องลอง คาโมยดูแล้วไม่น่าได้นะ จะต้องไปกดอีกทีตอน limit มา ต้องเก็บเพชรไปถึงตอนนั้น ถ้าขยันเล่นก็มี part ยาวแน่นอน เอาไปด้วยติดไป
私がやるわ。
แทบจะไม่ได้เล่นเลย fuck
よいしょ。
เอาอาวุธมา แน่นอนเราจะ up skill แค่สีขาว ที่เป็นท่าเท่านั้น ท่า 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 ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ใช่ นี่ไง แค่จะลอง skill เฉย
興奮する。
จุติได้หรือยัง ยังไม่ได้ ไป อาวุธแม่งไม่มีเวลากดเลย หมดจะกดตัวเนี่ย หมดไปกับตัวเนี่ย ด่านลอง skill ด่านลอง skill นี่ มา
伊達メガネだからよく見える。
ขั้นนี้ก่อนเลย จากนั้นก็ท่าแรก
ほいっと。こんな感じ。
วัด
ほいっと。こんな感じ。
ออกไประยะไกล
ほいっと。こんな感じ。
มีอะไรวงวงรอบตัวด้วย หนาแช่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 
体拭くのめんどくさい。
จอมเวทสาวแว่นด้วยนะ ขั้นสองจัดมา อ่ะเอาวัดกูโดนอะไร ฮะ คือกดชาร์จไม่ได้ คือตาย อย่างนั้นแน่ๆเลย ลองอีกรอบ ไม่ได้ จริงๆด้วย อ๋อ เหมือนมันจะเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แลกกับเลือดเพื่อเพิ่ม เอช พี อะไรเนี่ย ท่าสองเลยด้วยกัน อู้แรงฮี่ เพิ่มมา เต็มเลยเพิ่มทีเดียว โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ร้อยมันตีเราดิ มันเขาตรงเคาน์เตอร์อะไรไหม ไอ้เหี้ย no จี จี ดับเบิลยู พี ว่างๆก็ไปปั๊มวิวแล้วกันในพวกนี้ ถ้าว่างนะ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวนี้สี่ดาว ตัวไหนก็ไม่รู้แหละ ท็อปหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่ได้มาแล้ว ไปดูหน่อยที่รูปหน้าตา
仲間になってもいいかな。
อะไรเนี่ย ลูกอมแคนดี้ สาวน้อยเวทมนต์หรือไงนี่ มีแนวแบบน้ำแข็งน้ำแข็ง
あなたのもとに冬が来たわ。
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ว่างๆอัพลงเฟซดีกว่า งั้นไว้เจอกันคราวหน้าครับ สำหรับแมวขาวพาเกลือ อี พี ต่อไป ถ้าได้ก็คงดี ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย